โหโหดมากเลย
คนเข้าครับไม่ใช่ครับ
<laughs> ลูกไม่ได้เข้า
คนเข้า
อุ้ย เราตีกันสนุกว่ะ เอ้ย มันไม่ถึงหลังเลยวิทย์
ขาอ่อนหมดแล้วนะ
<laughs> เออ เอ้ยมันไม่ถึงหลังเลย ก็น่าจะขาอ่อนนะ อาจารย์ปรีชาแกก็ลากเก่งแกก็ลาก ลูกออกยังรับให้อ่ะ
เล่นแบบเล่นคนเดียว
เฮ้ยสวยว่ะ เฮ้ยดีอันนี้ดี ต้องเอาแต้มเลย เออ พีวิทย์ทำดี สูสีละ ถ้าทำอย่างนี้ได้
ไม่เป็นเรื่องที่เราถาม
อ๋อก็คือ
จริงเหรอ ไม่เอาที่สามให้น้องมาหน่อยเหรอ
พี่ไปเม้นดีกว่าไม่ว่า
เฮ้ย
คือใช้ปืนแล้วก็ทะลุข้างล่าง
เฮ้ยโอ้โหเขาไม่ให้เซตสาม โอ้โห
มันเป็นเทคนิคครับ
อ๋อ
เรียกคือให้เขา burn แรงเขา
เรื่องถามคนนู้นไหวหรือเปล่า
เขาตีตัดมาไม่วิ่งแล้วอ่ะ ลูกนี้มีตีตัดมาไม่วิ่งแล้วสุดเลย
ยืนโอ้โหแล้วอ่ะโอ้โห
ตัวผมไม่ใช่จะไปรับแทนอ่ะลูกนั้น
ส่งจิตใจไปรับส่งหัวใจไปรับ
ไม่ติดลงมือเอด้วยเหรอ
ไม่รู้อะครับ ปีแรกผมลงบีผมเขาให้ผมอยู่ B บวกอันนี้เขาอาจจะให้ผมอยู่ A ลบมั้ง หรืออาจอยู่ B บวกต่อก็ได้ผมก็ไม่ติด คือใจไม่ได้คิดเรื่องไปแข่งแต่แรกไง ไปเพราะพี่อ้อยไป แต่ว่าไปก็มีเพื่อนๆน้องๆไปใช่ป่ะก็เอาฮาคือถ้าเขาให้ผมเป็น A ลบอ่ะ
ไอ้เหี้ยพอไปดูไอ้เหี้ยมีแต่พวกเราแล้วไม่มีที่อื่นไม่หาเลย
เออไม่มี
เหมือนตีกันเองอะ
เหมือนแค่เปลี่ยนที่จัดตีนี่แหละ เริ่มกี่โมงลุง10 โมง หรือ9
9 โมง8 9 โมงขนาดนี้ครับเริ่มแต่เช้าเลยครับ
เหี้ยมันตื่นทำงานเลยนะ
ใช่แต่เช้าเลยครับ ก็วันศุกร์ผมจะงดตีพัก1 วัน
ก็แข่งวันเดียวเสร็จเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ดึกเหมือนกันนะ
มันเป็นแข่งขำๆครับจบประมาณ4 โมงเย็น3-4 โมงเย็น
เยอะพี่ เขาแข่งเขา
ผมบอกเลย คู่นี้ผมจัดมวยมันเนี่ย โอ้โห โอ้โหวิ่งต่อไป เออโอ้โหวิ่งต่อไป
อ่อนแล้วอ่ะ ขาเริ่มเตี้ยแล้ว
แก้ป่ะพี่วิทย์
ไม่
เป็นผมแก้แล้วขอแก้
ไม่มีแล้ว ขอด่าพูดเลย แก้ภาพแบบได้อยู่
เออขอแก้แก้บ้าง
แก้วนเลยครับ
เออเป็นผมแก้แล้วเนี่ยวนแล้วขอวน
ไอ้ยวนดิวน
เออ heart rate เท่าไหร่
แล้ว 200 เปล่า
เฮ้ยไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
แต่เล่นต่อถึงแน่ เกรงใจเขา
ทะลุ 200นี่40นะ
อ๋อ เออ
45ขยับไปนิดนึง
อาเตอร์ เราต้องลงว่าเอ้ยพี่ควรเปลี่ยนกางเกงอ่ะกางเกงมันเริ่มหยด
ไม่เก่ง บล็อกก่อนพี่
อืมเปลี่ยนเกงเปลี่ยนเสื้อก่อนวันนี้มันเริ่มร้อนแล้วนะ
เนี่ยผมเปลี่ยน ผมได้คู่ใหม่แล้วพี่เจมส์ ได้คู่ใหม่แล้ว
อ๋อ เกมไม่อยู่แล้ว
พี่เจมส์ไม่อยู่เปลี่ยนตัวเป็นพี่เจมส์แทน
เออ อ๋อโอเค อ๋อ แล้วไงเจอกับไก่อันเตอร์เหมือนเดิมเอ้ยไม่อันป๊อกเหมือนเดิม
ลูกนั้น
บ้านนั้นอีกแล้ว
ได้ได้ได้ไม่ติด แต่ว่าผมได้จำกัดนะ ผมกายภาพนะ ได้ครับ เอาเตอร์คู่กับผมเหรอ
บล็อกก่อน
นี่ก็ไม่แย่นะ
โดนหลอก ขอบคุณครับขอบคุณครับ